ปัญหาขยะสะสมไม่ใช่ปัญหาที่พบได้ในเมืองใหญ่ๆเพียงเท่านั้น แต่เป็นปัญหาที่พบได้ทั่วไปในสถานที่ที่มีการทำกิจกรรมต่างๆตลอดเวลา เช่นเดียวกับเกาะยาวน้อย จังหวัดผังงา ที่ต้องเจอขยะมูลฝอยสะสมจากการใช้งานในชุมชน เพราะทำเลที่ตั้งเป็นเกาะ หากจะถ่ายเทขยะไปทำลายที่อื่น ก็จะมีต้นทุนค่าขนส่งที่มีราคาแพง
ก่อนนี้ค่ะชาวบ้านจะจัดการกันเองโดยแต่ละหลังเนี่ยถ้าเป็นขยะแห้งชาวบ้านก็จะนำไปเผากันเองส่วนขยะเปียกชาวบ้านก็จะไปเอาใส่ต้นไม้อะไรพวกนี้ค่ะพอมีเรื่องของเกษตรท่องเที่ยวเกิดขึ้นในพื้นที่นะคะในการจัดการตรงนี้มันก็ไม่ได้แล้วมันจะเกิดมลพิษให้กับนักท่องเที่ยวที่มาพักบ้านใกล้ๆอะค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะยาวน้อย ได้นำปัญหาขยะมูลฝอยบนเกาะไปปรึกษาเพื่อหาวิธีแก้ไขกับนักวิชาการในโครงการคลินิกเทคโนโลยี และได้นำเทคโนโลยีการจัดการขยะแบบเชิงกลเข้ามาใช้บริหารจัดการขยะมูลฝอยบนเกาะอย่างได้ผล
เทคนิคที่เราทำก็คือเราใช้กระบวนการที่เรียกว่าเชิงกลและชีวภาพ เชิงกลก็คือใช้เครื่องจักรมาช่วยในการจัดการ มันจะสามารถลดปัญหาขยะสดได้ ก็คือขยะมันก็จะแห้งลง
ขยะทุกชิ้นบนเกาะยาวน้อยจะมารวมกันอยู่ที่โรงงานจัดการขยะแห่งนี้ หลังจากที่ชาวบ้านแยกขยะในครัวเรือนมาเรียบร้อยแล้ว ทางโรงงานจะแยกขยะรีไซเคิลอย่างขวดหรือเหล็กที่ขายได้ออกอีกครั้ง จากนั้นขยะที่เหลือจะถูกส่งเข้าสู่เครื่องสับหยาบให้มีขนาดชิ้นเล็กลง และส่งเข้าไปในบ่อหมัก ทำการกวนขยะประมาณวันละ 8 ชั่วโมง ใช้เวลาหมักประมาณ 1 เดือน ขยะจะแห้ง จากนั้นขยะที่หมักแล้วจะถูกส่งเข้าสู่เครื่องคัดแยกแบบตะแกรงหมุน เพื่อแยกขยะจำพวกเศษอาหาร ซึ่งถูกย่อยสลายออกมาเป็นผงละเอียด นำไปทำปุ๋ยและวัสดุปรับปรุงดินขายให้ชาวบ้าน และแยกขยะประเภทพลาสติกและขยะเชื้อเพลิง ที่ปัจจุบันมีแผนการที่จะนำไปพัฒนาเป็นเชื้อเพลิงในโรงงานผลิตน้ำมันจากขยะพลาสติก เพื่อจัดการขยะที่ย่อยสลายไม่ได้ประเภทนี้ มาใช้ประโยชน์ต่ออย่างคุ้มค่า
เราทำมาประมาณ2ปีแล้วเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้เราแก้ปัญหาเรื่องของขยะในชุมชนได้ประมาณ 80% เราก็มีผลที่ย้อนกลับไปให้ชาวบ้านก็คือจากชาวบ้านใช้ปุ๋ยเคมีที่ราคาสูงนะคะชาวบ้านกลับมาใช้ ปุ๋ยที่ราคาต่ำแล้วก็จะใช้ปุ๋ยซึ่งเป็นปุ๋ยจากขยะในพื้นที่ของชาวบ้านเองค่ะ
กว่า 2 ปีที่โรงงานจัดการขยะแห่งนี้ สามารถลดปัญหาขยะมูลฝอยสะสมบนเกาะยาวน้อยได้สำเร็จ จึงได้มีหน่วยงานใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้ความสนใจเข้ามาศึกษาดูงานบนเกาะ เพื่อเรียนรู้รูปแบบเทคโนโลยีการจัดการขยะจากโรงงานแห่งนี้นำไปประยุกต์ใช้แก้ไขปัญหาขยะในพื้นที่ของตนเองอีกด้วย